ณัฐวรันทุมทองนะคะ พัฒนาการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช วันนี้เราอยู่กับ ท่านกำนันตำบลปากนครนะคะ คณะขับเคลื่อนตำบลปากนครนะคะ แล้วก็พัฒนากรประจำตำบลปากนคร ก็สมาชิก กลุ่ม สตรีต่อยอดการทำเครื่องแกงของปากนครนะคะ ประสงค์จะขอ กู้เงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะวันนี้เรามาถึงที่ทำการกลุ่มนะคะ ให้สมาชิกกลุ่มเครื่องนำตัวเองนิดนึงค่ะ3ท่าน
ค่ะ สายทิพย์กาญจนะค่ะ ประธานกลุ่มเครื่องแกงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพียงใจรัตนพงศ์นะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มค่ะ
ครับ ผมนายสุรชัยราชเพชรกำนันตำบลปากนครครับ
ค่ะ วันนี้นะให้ประธานกลุ่มหรือสมาชิกกลุ่มเนี่ยค่ะบอกความเป็นมาของกลุ่มนี่ทางในการจำหน่ายเครื่องแกงของเราเนี่ยค่ะ เราจำหน่ายทางช่องทางไหนบ้าง รายได้ของเราเนี่ยค่ะ มี ต่อเดือนหรือ ต่อสัปดาห์อะไรเนี่ยเรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ในการจัดตั้งกลุ่มเครื่องแกงเราได้มาจากโครงการตำบลละ1 ล้านนะคะ ในการทำกลุ่มเครื่องแกงเราจะผลิตครั้งอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ โดยสมาชิกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 15 คนนะคะ และเราจ้างคนงานเนี่ย วันหนึ่งประมาณ 400 บาทนะคะ ต่อสมาชิก1 คนนะคะ
จ้างแรงงานทำอะไรบ้างคะ
ในการปอกหัวเทียม
ปอกหัวหอมกระเทียม
ค่ะล้างพริกปัดพริก นะคะ
ผลิตภัณฑ์เรามีเครื่องแกงประเภทไหนบ้างคะ
จะมีเป็นเครื่องแกงส้มเครื่องแกงกะทิ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรามีช่องทางการจำหน่าย
การจำหน่ายก็เป็น ขายโดยการมีเพจนะมีเพจของกลุ่มเครื่องแกงปากนครแล้วก็มีทางออนไลน์แล้วก็มีทางโทรศัพท์นะคะแล้วก็ขายในสมาชิกชุมชนรอบๆข้าง
ค่ะ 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 ถามเรื่องรายได้หน่อยค่ะว่า หลังจากเรารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยค่ะ ผลิตเครื่องแกงอาทิตย์ละ1ครั้ง เรามีช่องทางการจำหน่ายหลากหลายช่องทาง
ค่ะ
เรามีรายได้เฉลี่ยต่อสมาชิกกลุ่มเนี่ย ยังไงบ้างคะ
ถ้า รายได้เนี่ยหนึ่งก็ประมาณ
ประมาณค่ะ
5,000 ต่อ1 คน
ก็ใน 5,000 นี้ก็คือว่าเป็นเงินที่ได้มาจาก การใช้เวลาว่างนะคะ จากงานประจำนะคะที่มาทำตรงนี้นะคะนั่นนะคะ
ใช่ใช่
ช่วย การันตีหน่อยว่า หลังจากที่กลุ่มเครื่องแกงปากนครเนี่ยค่ะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปแล้วเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้เรามีรายได้ต่อเนื่องเราสามารถที่จะ ส่งใช้เงินสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับจังหวัดเนี่ยค่ะ
ในนามกำนันตำบลปากนครนะครับ ในกลุ่มเครื่องแกงของกลุ่ม ปากนครหมู่ที่1ตำบลปากนครนะครับ ก็ได้ริเริ่มในการทำเครื่องแกงมา 12 ปีนะครับ 12 ปีเราก็ได้เรียนรู้นะครับ ในการดำเนินการนะครับ ตลอดเวลานะครับที่เราทำมา 12 ปีนะครับ ไม่เคยหยุดนะครับ
ไม่มีสร้างกัน
ขายในหมู่บ้านเริ่มแรกก็เราทำ ก่อนนะครับขายในหมู่บ้าน ในหมู่ตำบลปากนคร หมู่ที่1และก็ในตำบลปากนครนะครับ สร้างชุมชนเข้มแข็งโดยชุมชนนะครับทำเองและก็ขายเองกินเองนะครับ ในพื้นที่ผมรู้สึกว่าที่เราได้รับการสนับสนุนมาเราก็ได้พัฒนาชีวิตนะครับ และก็อีกหลายครอบครัวนะครับ ที่จะมาอยู่ตรงนี้ครับได้มีอาชีพได้มีรายได้นะครับเว้นว่างจากการทำประมงและก็มาทำกลุ่มเครื่องแกงนะครับ ในขณะนี้ที่เราได้รับการสนับสนุนในการกู้เงินนะครับของรัฐบาล 24 งวดผมการันตีว่านะครับเราจะผ่อนชำระให้ตรงเวลา
คำถามสุดท้ายว่าในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะคะ จุดแข็ง ข้อดีของเครื่องแกงปากนคร ทำไม กลุ่มลูกค้าเนี่ยค่ะถึงนิยมสินค้าก็คือเครื่องแกงในขณะที่เครื่องแกงในท้องตลาดเนี่ยค่ะมีเยอะมากมายหลายหลายเจ้านะ
เพราะเราถือว่าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราบริโภคเอง เราก็ต้องนึกถึงว่าความสะอาดความปลอดภัยในเรื่องการบริโภคอาหาร เราก็คำนึงถึงว่าชาวบ้านก็ต้องกินเหมือนเรา เราเองกินยังไง ชาวบ้านก็ต้องกินแบบนั้น โดยวัตถุดิบที่เราไปซื้อมาเนี่ยเราจะคัดเป็นพิเศษ
ค่ะ
และการมาทำความสะอาดเนี่ยเราต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในการทำเครื่องแกงค่ะ นี่คือจุดแข็งของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ